วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะ พามา ส่องระดับนะครับผมซึ่งส่องระดับตัดเข็มกับ ส่องระดับ ทำบาร์ไว้นะครับผมตอนนี้ ก็ตั้งเข้าเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลักการการตั้งกล้องก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมมันเป็นพื้นฐานสำหรับหลายๆคนอยู่แล้วผมว่ารู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็ นี่นะครับผมมันจะมีตาไก่ <laughs> ลูกน้ำนะครับผมก็จะ มันจะมีฟองน้ำอ่ะ ให้มันอยู่ในวงนะครับผมก็แค่นั้นเองแล้วก็หมุน4แกน ก็อันนี้จะเป็น ระดับ นี่นะครับผมที่ขีดไว้ที่ส่องกันไว้นะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าว วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะ พามา ส่องระดับนะครับผมซึ่งส่องระดับตัดเข็มกับ ส่องระดับ ทำบาร์ไว้นะครับผมก็ อาจจะเป็นพื้นฐาน ของช่าง หลายๆคนอยู่แล้วนะครับผมการส่องระดับ ก็อันดับแรกเลยก็ตั้งระดับก่อนเอ้ยไม่ใช่ตั้งระดับตั้งกล้องนะครับผมตั้งกล้องระดับก่อนเราต้องเซต ซึ่ง เราจะเซตไปหา ออฟเมตรที่เขาฝากไว้นะครับผมที่โครงการฝากไว้ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอากล้องตั้งขาไว้ก่อนแล้วก็มันจะมี ออฟเมตรนะครับผมที่ผมฝากไว้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับผม นี่ อันนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นออฟเมตรนะครับ นี่ออฟเมตร ก็คือบวก1เมตรอันนี้1.50 เมตรนะครับผมซึ่ง เราก็จะเอาตรง1.50 เมตรนี่นะครับเพราะว่า1เมตรมันต่ำเกินไปนะครับผมซึ่ง เราจะส่องเข้าเส้นเลยนะครับผมเอาเข้าเส้นเลย เนี่ย ก็จะส่องเข้าเส้น แล้วเราก็จะไปบวกระยะ บวกระดับบวกตัวเลขนะครับเพิ่มเอา ตอนที่เราไปส่องตัดเสาเข็มนะครับ ถ้า เราไม่บวกเพิ่มนี่ไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเพี้ยน มันจำเป็นไหมที่จะต้องส่องเข้าที่เส้นเลยนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะ มัน ไม่จำเป็นหรอกครับ แต่เพื่อ ให้มันง่ายกับเรานะครับผมให้มันง่ายกับตัวเราแล้วก็มันจะได้ไม่หลงไม่เพี้ยน นะครับ ถ้าเกิดว่า จริงๆแล้วเราตั้งเอาแค่ความสูงของระดับเราอะระดับที่เราจะส่องอะ แล้วก็ เอาตลับเมตร นะครับไปวัดขึ้นมาจากบวกเมตรจากออฟเมตรเขาอะ ขึ้นมาหา เส้น ที่เราส่องก็ได้นะครับแล้วเราก็มาบวกมาทดเอาแต่ทีเนี้ย มันก็จะทำให้งงได้นะครับก็จะทำให้ระดับผิด ซึ่ง การส่องเข้าเส้นอ่ะมันก็จะดีกว่านะครับผมมันก็จะไม่ผิดไม่เพี้ยน นะครับ โอกาสผิดมันก็จะน้อย ตอนนี้ ก็ตั้งเข้าเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลักการการตั้งกล้องก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมมันเป็นพื้นฐานสำหรับหลายๆคนอยู่แล้วผมว่ารู้กันอยู่แล้วนะครับผมก็ นี่นะครับผมมันจะมีตาไก่ <laughs> ลูกน้ำนะครับผมก็จะ มันจะมีฟองน้ำอ่ะ ให้มันอยู่ในวงนะครับผมก็แค่นั้นเองแล้วก็หมุน4แกน นะครับ ก็จะหมุนดูรอบๆว่าลูกน้ำมันเพี้ยนไหม แล้วก็นี่ ตั้งเข้าเส้นแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนนี้ ผมส่องไว้ที่ 1.30 เมตรนะทุกคนเพราะว่า1.50 เมตรมันสูงเกินนะครับ ก็เอาแค่1.30 เมตรพอแล้วเราก็ เดี๋ยวจะมาบวกจากระดับจริงนะ ระดับจริงที่ เราจะต้องขีดไว้อะขึ้นไปอีก30 เซนนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ ระดับของ ที่เราจะมัดบาร์นี่นะครับผมจะมัดเหล็กบาร์เนี่ย ที่ไม้เนี่ย ที่ปักไว้เนี่ย ก็คือ จะทำอยู่ที่ บวก60นะครับผม จะทำที่บวก60ตอนเนี้ย ระดับกล้องเราอ่ะอยู่ที่1.30 เมตรนะครับผมทุกคน ทีเนี้ยบวก60จริงๆแล้วอ่ะ1 เมตรนะครับผม ถ้าเกิด1 เมตร เราตั้งกล้องไว้ที่1 เมตร ตอน ระดับเนี้ยคือบวก60เราก็จะลบไป40 เซนนะครับผมก็เท่ากับ เราจะได้บวก40นะครับ เราจะต้องดูสตาร์ทอ่านสตาร์ทนะครับผมอยู่ที่40นะครับ ก็คือจะได้ระดับบวก60งงไหม ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับผมอธิบายเองผมยังงงๆเลย <laughs> ก็ นะครับแต่ตอนนี้เราตั้งไว้ที่1.30 เมตร 1.30 เมตรตรงเนี้ย ระดับจะเอาบวก60นะครับผมซึ่ง ถ้าเราเอา60ไปลบ40เอ้ยขออภัยครับผม จะเอา60ไปลบกับ1.30 เมตรนะครับผมก็ จะเหลืออยู่ 70นะครับผม เราก็จะอ่าน ที่สตาร์ทอ่านที่70นะครับ70แล้วก็ขีด ก็จะได้บวก60นะครับผม งงไหม ไม่น่างงนะครับผมทุกคน แล้วเราก็อ่าน70 70 70ทุกอันเลย ทุกหลักเลยนะครับผมซึ่ง อันเนี้ยจะเป็นระดับของเรานะครับผมที่เราจะใช้ทำงาน นะครับ จะใช้เทลีนจะใช้ เท footing นะครับผมคือเราจะใช้ระดับ ที่เราขีดไว้เนี่ย ที่เป็นระดับบาร์เนี่ยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็เจอปัญหาหนึ่งอย่างนะครับผมซึ่ง มีกล้องมีขานะครับผมแต่ปัญหาสุดท้ายคือเราไม่มีสตาฟ <laughs> ทุกคน นี่นะครับผมเราก็จะใช้สิ่งนี้นะครับ เอามาเป็นสตาฟแทนนะครับผม ก็ จะเอามาแทนยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยว เราจะไปดูกันนะครับผมว่าเราจะเอามาแทนอย่างไรนะครับผมจะทำยังไงให้มันเป็นสตาฟนะครับผมทุกคน นี่นะทุกคน ตอนนี้ นี่นะครับผมซึ่งจะเอามาทำสตาฟก็คือเราต้องมีระดับนะครับเราต้องขีดระดับที่เราจะ ไปขีดกับตัวเสาเข็มกับ หลัก เป๊กนะครับที่เราจะ มัดผังนะครับผมมัดเหล็กบาร์อันนี้จะเป็น ระดับบาร์นะครับผมระดับเหล็กบาร์อันนี้ จะเป็นระดับตัด เสาเข็มนะครับผมทุกคน ก็เราจะใช้อยู่แค่2อย่างนี้ นะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็น ไม้ที่ว่าเราจะ มัดบาร์นะครับผมนะเป็นแถวๆส่วนเสาเข็มนี่ก็ จะ ขีดระดับเพื่อตัดเหมือนกันนะครับผมวันนี้ ก็จะ ส่องทีเดียวเลยนะครับผมพร้อมกันเลย ก็จะใช้ ท่อไฟนะครับผมนี่ เราก็วัด พอดีไปแล้วพอดีเป๊ะเลยเราก็ จะส่องเข้าเส้นนี่เลยนะครับผมให้ตรงกับเส้นนี้ก็ถือว่า ได้แล้วนะครับผม ไม่มีอะไรแตกต่างจากสตาฟนะครับสตาฟมันมีตัวเลขเยอะแยะนะครับผมแต่อันนี้คือไม่มีอะไรเลย ขีดที่เราจะใช้อย่างเดียวพอนะครับผม โอเคครับผมเราก็จะมาทำการเริ่มส่องกันเลยนะครับผม นี่ ครับผมสตาฟของเรา ยืดแบบสุดเลยเนี่ย นี่นะครับเราก็จะส่อง เข้าไปที่เส้นที่เราขีดไว้นะครับผม ก็จะเป็นระดับที่เราตัดเข็ม นะครับ ก็จริงๆแล้วผมอยาก เอากล้องส่องเข้าไปใน นี้ด้วยแต่ผม มันไม่เห็นนะครับผมทุกคน เนี่ย มันจะเป็น นี่นะครับผมเห็น พอเห็น ท่อแล้วใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ย มันจะไม่เห็นขีดนะครับเพราะว่าแสงมันน่าจะเยอะไปหน่อย ก็ เราก็จะใช้ วิธีอ่านเหมือนสตาฟ นะครับผม ก็ไม่แตกต่างกันนี่ นะทุกคน สองเอาไว้ที่เดิมก่อนนี่ นี่นะครับก็ส่องมาที่ตรงขีด ตรงนี้ ที่เราได้ขีดไว้แล้วก็ไปขีดข้างล่างอันนู้นคือระดับตัดเข็มนะทุกคน ก็ง่ายๆแค่นี้เอง ไม่มีอะไรแปลกไปจากสตาฟ นี่นะทุกคน เราก็จะส่อง แบบนี้นะครับผมไป เรื่อยๆนะครับ ก็ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการ แก้ปัญหานะครับผมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้มันก็ ทำงานต่อไม่ได้นะครับผม ซึ่งถ้าเราจะเอาตลับเมตร ดึงขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย มันก็จะไม่สะดวกนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า ระยะ ที่เราต้องส่องนี่มันอยู่ประมาณ1.50 เมตร 52 นะครับ ก็ เลยต้องใช้ วิธีนี้เอานะครับผมทุกคน ก็ หรือว่าจะใช้เป็นไม้เป็นอะไรก็ได้นะครับ ซึ่ง มันไม่มีข้อจำกัดตายตัวอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ การที่เราจะเอา อะไรสักอย่างมา DIY แล้วมาใช้งานนะครับผม ขอแค่มันใช้ได้แล้วก็ ระยะมันไม่เพี้ยนก็ใช้ได้แล้วครับทุกคน อย่าไปคิดว่าเอ้ยมัน จะต้องเป็น staff เสมอไปอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่จำเป็นนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเรารอ staff อย่างเดียวมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งคือ ที่จริงอ่ะ ถ้าเกิดเราตัด สักประมาณ2เมตรนะครับผมมันก็จะจับง่ายขึ้น แต่ทีนี้ก็เสียดายท่อนะครับผมทุกคน เพราะว่าท่อจะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีก ถ้าเราตัดครึ่ง2เมตรเงี้ย นะครับ หรือว่าตัดแค่ระยะที่เราส่องเลยเผื่อไปสัก10เซนเงี้ย มันก็จะทำให้เสียไปเลยนะครับผมเราต้องทิ้งเลยท่อ ซึ่ง ท่ออันเนี้ย เราก็จะเอาไปยัด ระหว่างรอยต่อแผ่นนะครับผมรอยต่อผนัง ก็ ถ้าเกิดว่า เราตัดเลยเงี้ยมันก็ยัดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผนังนี่มัน3เมตรกว่านะทุกคน หรือถ้าเกิดใช้ได้เราก็ต้อง เราก็ต้อง ซื้อข้อต่อนะครับผมเอามาต่อมันก็จะเสียตังค์อีก ก็เลยใช้ไปแบบนี้นะครับผมทุกคน นี่ก็เลยใช้ไปแบบนี้ แบบว่า ยาวๆอย่างนี้เลย <laughs> พอใช้เสร็จแล้วก็เอาไปใช้งานอื่นได้ต่อนะครับผม ซึ่งมันจะไม่เสียหายอะไรนะครับเราแค่เอามาใช้ชั่วคราวเฉยๆเราไม่ได้เอามาใช้ตลอดนะครับผม นี่นะทุกคน ก็อันนี้จะเป็น ระดับ นี่นะครับผมที่ขีดไว้ที่ส่องกันไว้นะครับผม ก็ จะเป็นระดับตัดเข็มนะครับ แล้วจากระดับตัดเข็มลงไปอีก25 เซนจะเป็นระดับเทลีนนะทุกคน แล้ว ลงไปอีก5 เซนก็จะเป็นระดับที่เราปรับดินแต่อันเนี้ยดินมันค่อนข้างจะลึกนะครับผมทุกคน คือตอน รถแบ็คโฮมาขุดนะครับ เราไม่มีกล้อง นะครับผมเราไม่มีกล้องส่องระดับให้เขานะครับเขาก็เลยขุดเผื่อไว้แบบนี้เลยนะครับผมมันก็จะลึกหน่อยแต่ไม่เป็นไร ลึกดีกว่าตื้นนะครับผมทุกคน นี่ ก็ นะครับก็สรุปง่ายๆหลังลงไปจากเส้นที่เราขีดเนี่ยไปถึงดินที่เราจะต้องปรับก่อนเทลีนนะครับ30 เซนนะครับผมทุกคน ครับ ก็30 เซนแล้วทีเนี้ย ไอ้ที่ว่าลึกลงไปกว่า30 เซนเราก็ต้องเอาดินพวกเนี้ยลงไปเติมก่อนนะครับผม เติมให้ได้ระดับก่อน ถึงจะ โรยทรายเทลีน ทำขั้นตอนต่อไปนะครับผมทุกคน ก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับผมทุกคนดู ระดับตัดเข็ม เนี่ยครับก็ลึกพอสมควรอยู่นะที่ต้องเติมดินอะ เอาเรื่องเหมือนกันนะประมาณ 50-60 เซน อ๋อ เติมประมาณ30นะครับผมเติมดินประมาณ30เซน ประมาณนั้นนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน นี่นะครับ คือถ้าเกิดตอนเขาขุดแล้วเราไม่ได้ มาดูระดับนะครับผมไม่ได้มาส่อง ตอนที่เขากำลังขุดอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาส่องตอนเขาขุดเงี้ยให้ส่องให้เขาสัก2หลุม3หลุมเงี้ยเขาก็จะ กะถูกนะครับผม อันนี้จะเป็นตะกร้อแบบตะกร้อหงายนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ตะกร้อหงายโทษทีครับเป็นตะกร้อคว่ำ นะครับ ตะกร้อคว่ำก็จะอมเสาเข็มไป25 เซนนะครับผมถ้าเป็นตะกร้อหงายตะกร้อก็ เหล็กตะแกรงตะกร้อครับก็จะมานั่งอยู่บน เสาเข็ม นั่งบนหัวเข็มนะครับผม แล้วก็จะเทปูนอมลงไป โดยประมาณนะครับ5 เซนนะครับ5 เซนหรือ10 เซนเอ้ย5 เซนถูกแล้วนะครับ ก็แต่อันเนี้ยเขาจะเป็นตะกร้อหงายก็คือตะกร้อจะอมหัวเข็มไปอ่ะ25 เซนนะครับผม ก็ อมไปค่อนข้างเยอะ นะครับผมแล้วก่อนเราตัดเข็มเสร็จนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าเราจะ ทำ footing ได้เลยนะครับ คือเราต้องรอเขามา test นะครับผม รอเขามาเคาะหัวเข็มนะครับซึ่งจะดูว่าเข็มมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันร้าวมันหักข้างล่างหรือเปล่านะครับผมซึ่ง ต้องเคาะต้อง test ดูก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม แล้วพอ test เสร็จเราถึงจะมาทำการเท lean แล้วก็ถึงจะมาเท footing นะครับผม ก่อนเท footing ก็ต้องมา ดูค่าเยื้องศูนย์ก่อนนะครับผมว่า footing ไม่ใช่ footing เสาเข็มเนี่ย ที่ตอกอยู่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย คือ มันหนีศูนย์เยอะหรือเปล่านะครับผม ก็จะต้องมาเอาดิ่งนะครับผมมาไล่ดิ่ง แต่ละหัวแต่ละต้นเลยนะครับผมว่า มันหนีเยื้องศูนย์มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพื่อ บ้านมันจะไม่ทรุดมันจะไม่มี ผลกระทบภายในอนาคตนะครับผม ก็ จะ มีความปลอดภัยนะครับ ก็คือทำตามมาตรฐานทุกขั้นตอนนะครับผมทุกคน บ้านพรีคาสท์ไม่ต้องกลัวแข็งแรงแน่นอนครับผม นี่ เราก็จะส่องไปเรื่อยๆนะครับผม คือข้อดีของการ ขุดดินลึกนะทุกคน คนตัดเข็มอะสบายนะครับเพราะว่า มันไม่ต้องก้มเยอะนะครับผมมันยืนตัดสบายสบายครับ แต่ทีนี้เราจะเสีย เวลา เปลืองค่าแรงคนงานตอนที่มากบดินลงอีกนะครับผมซึ่ง มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ละหลุม
โอ้โหเฮียขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
โอ้ย ไม่ใช่แล้วไง
แต่ คือข้อเสียของการ ไม่มีสตาฟนะครับ ซึ่งเราขีดไว้แค่ขีดเดียวอย่างเงี้ย สมมติว่า
โอ้โห
เราทำ
กูคิดยังไงเนี่ย
โอ้ยเห่าอะไรนักหนาเนี่ยเนาะ คือ เรา วางท่อ สมมุติว่า มันไม่ได้ระดับนะครับผม มันจะมองค่อนข้างยากนะครับว่าระดับมันต้องเอาขึ้นหรือต้องเอาลงนะครับถ้าเกิดว่ามันหลุดจากจอ จากเลนส์กล้องนะครับผมเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันต้องเอาขึ้นหรือต้องเอาลง เราก็ต้องใช้วิธีขยับหาเอาหรือว่าคนส่องอ่ะต้องกะเอานะครับผมว่า เอ้ยมันอยู่ประมาณนี้มันควรจะขึ้นอีกอะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะหา ยากนิดนึงถ้าเกิดว่า ระดับที่เราขีดไว้เนี่ยมันอยู่นอกเลนนะครับผม ก็ต้องขยับหา แต่ถ้าเป็นสตาฟเราสามารถรู้ได้เลยว่า มันต้องขึ้นอีกหรือว่าต้องลงอีกอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็ มาส่องระดับ บาร์นะครับผม ก็ จะ ใช้ไม้เอานะครับ ท่อมันยาวไปมันจับลำบากนะทุกคน นี่
อืม
นะครับ
อืม
ก็จะขีดไว้แล้วเราก็ จะเอา เหล็กกล่องนะครับผม นิ้วคูณ2ไปมัดยาวนะครับผม ก็จะเป็นระดับ ของเรานะครับผมเพื่อไว้ให้ทำงาน ถามว่าทำไม เอาสูงจังนะครับผม ที่จริงอ่ะ ปกติอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาสูงแค่นี้ก็ได้นะครับผมสูงกว่าดินสักหน่อยก็ได้แต่ทีนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงกำหนดให้เอาที่ ระดับนี้นะครับผมเพราะว่า มันอาจจะเป็น ง่ายต่อการตรวจ งานนะครับ ของโครงการ นี่นะครับผมซึ่งค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็สูงเนี่ยเท่าระดับเอ็นพอดีเลย สูงเลยหัวเข่าหน่อยนึงนะครับผมเวลาเราดึงเอ็นทุกลายแล้วอ่ะ มันจะเดินลำบากนะครับผมเพราะว่า ข้างในเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเอ็นเลยนะครับผมทุกคน เนี่ย แต่ในเมื่อเขากำหนดมางี้ก็ต้องทำตามเขานะทุกคน <laughs> แต่ถ้าทำทั่วไปจริงๆแล้วเราสามารถกำหนดเองได้นะครับ เรื่องความสูงของ ระดับผังนะครับผม ซึ่งเรา จะเอาเท่าไรก็ได้นะครับบวกเท่าไรก็ได้ จะเอาสูงจะเอาต่ำแค่ไหนก็ได้เอาที่เราทำงานสะดวก แต่แบบนี้มันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่า ถ้า แบบนี้ครับดินมันต่ำและระดับผังอ่ะมันจะสูงนะครับผม เวลาเราเดินไปเดินมาเงี้ย เวลาดึงเอ็นหมดแล้วอ่ะ เวลา รอบนอกอ่ะจะ ทำเป็น เอาผังอ่ะค
เลยละหนึ่ง
ือมัดรอบเลยนะครับผม
อย่างนี้นะสองตัวสามตัว
มัดรอบเลย
อ้าวอ้าว
นะครับ ก็ พอมัดรอบเสร็จปุ๊บทีเนี้ยเขาก็จะมาเปิดฉากให้แล้วเราก็จะดึงระยะตามจุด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  ตามกิจลายที่เขาให้มาในแบบนะครับผม แล้วทีเนี้ยเราก็จะต้องดึงเอ็น ทุกลาย แล้วพอดึงเอ็นเสร็จทีเนี้ย มันก็จะ ทำให้เราเดินลำบากมากนะทุกคนเพราะว่า เอ็นมันค่อนข้างจะสูง แต่ ก็ต้องทำให้มันได้นะครับเพราะว่าในเมื่อเขากำหนดมาแล้ว ว่าให้เอาระดับนี้ ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ ก็ต้องตามนั้นนะครับก็จะประมาณนี้